กินหมูดิบอาจพิการได้ การบริโภคหมูตามปกติหากบริโภคแบบปรุงสุกก็ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายแต่อย่างใดแต่หากบริโภคแบบสุกๆดิบๆหรือว่าดิบเลยก็อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่มีชื่อว่าโรคไข้หูดับได้โรคไข้หูดับ ซึ่งในทางการแพทย์มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าโรคไข้หูดับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าสเตปโตคอคคัสซูอิส โดยเชื้อนี้อยู่ในระบบทางเดินหายใจของหมูและก็อยู่ในเลือดของหมูที่กำลังป่วยสามารถติดต่อได้สองทางก็คือเกิดจากการบริโภคเนื้อและก็เลือดหมูที่ปรุงแบบดิบๆสุกๆการสัมผัสโดยตรงกับหมูที่ติดเชื้อที่เนื้อหมูเครื่องในและก็เลือดหมูที่เป็นโรคจากทางบาดแผลรอยขีดข่วนตามร่างกายหรือว่าเยื่อบุตาหรือว่าการสัมผัสกับเลือดของหมูที่กำลังป่วยอยู่นะครับก็อาจจะติดเชื้อโรคนี้ได้ แล้วอาการของโรคไข้หูดับเนี่ยเป็นอย่างไรจะได้รีบไปหาหมออาการนะครับก็จะมีไข้สูงสูญเสียการได้ยินหรือว่าเข้าใจง่ายๆว่าหูดับนั่นเองส่วนมากมักมีอาการโรคเกิดขึ้นหลังจากกินเนื้อหมูดิบๆหรือว่าสัมผัสกับเลือดของหมูที่กำลังป่วยประมาณ สามถึงห้า วันโดยจะมีอาการหากไม่ได้รับการทำการรักษาที่ฆ่าเชื้อที่ถูกต้องเชื้อก็จะเข้าสู่เยื่อหุ้มสมองประสาทหูชั้นในทั้งในทั้งนอกและก็กระแสเลือดจะมีอาการที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นทำให้เยื่อหุ้มสมองและก็เยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยเรียกได้ว่าอักเสบนะครับและก็ม่านตาเกิดการอักเสบเป็นหนองบริเวณปลายประสาทแล้วก็การรับเสียงปลายประสาทการทรงตัวรวมถึงอาการหูตึงหูดับจนทำให้หูหนวกในที่สุด พูดแล้วก็เรียกได้ว่าน่ากลัวนะครับอย่ากินนะครับดิบๆเนี่ยกินสุกๆดีกว่า อาการอื่นๆนะครับของโรคหูดับเนี่ย ก็มีให้สังเกตกันนะผู้ป่วยได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วประมาณสามวันก็จะมีอาการไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวปวดเมื่อยศีรษะเวียนศีรษะปวดตามข้อหรือว่ามีจ้ำเลือดตามตัวตามผิวหนัง มีอาการซึมคอแห้งหรือหลายคนมีอาการหนักถึงขั้นชักเลยก็ว่าได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงระดับความรู้สึกเมื่อเข้าสู่เยื่อหุ้มสมองและก็กระแสเลือดทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบข้อก็อักเสบม่านตาก็อักเสบ และก็เนื่องจากเยื่อหุ้มสมองอยู่ใกล้กับประสาทของหูชั้นในทั้งสองข้าง เชื้อจึงสามารถลุกลามเข้าไปทำให้เกิดหนองหรือว่าปลายประสาทการรับเสียงของเรานั้นเรียกได้ว่าประสาทการทรงตัวก็เสียหูก็ตึงหูก็ดับจนกระทั่งหูหนวกและก็เวียนศีรษะเดินโซซักโซเซอย่างกับคนเมาเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ใครเคยกินเนื้อหมูดิบๆบ้างรสชาติเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทางที่ดีหลีกเลี่ยงเลยดีกว่ากินดิบๆเนี่ยแนะนำให้กินสุกนะครับจะได้ปลอดภัย ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย